จมอยู่ในทุกข์ ตกน้ำตกทะเลธรรมดา นี่ยังไม่ร้ายเท่ากับตกทะเลทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อารมณ์ทางเพศตรงกันข้าม ก็เป็นมหาสมุทรที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ามหาสมุทร แล้วใจตกลงไปมันขึ้นมาไม่ได้ นี่คือเรียกว่าจมโลก ถ้าเราไปหลงรักในสิ่งใด เราก็จะจมลงไปในสิ่งนั้น นั่นก็เรียกว่าจมโลก อย่าหลงรักหลงเกลียดสิ่งที่มากระทบ ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องตามทางธรรมแล้ว โลกนี้ก็ไม่เป็นความทุกข์ หมายความว่าเรายังมีโลก โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะตาก็ยังอยู่ หูก็ยังอยู่ จมูกก็ยังอยู่ แล้วก็รู้จักรูปเสียงกลิ่นรสที่เข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นน่ะ อยู่แต่ชนิดที่ไม่เป็นทุกข์ ข้อที่สอนว่าอย่าไปหลงรัก อย่าไปหลงเกลียดนั้นน่ะ เป็นหลักสำคัญ ถ้าไปหลงรักก็ทุกอย่าง เพราะไปรักเข้า ถ้าไปเกลียดเข้าก็จะมีความทุกข์อย่างไปเกลียดเข้า อย่าให้จิตใจพลัดลงไปในเรื่องของความรัก อย่าให้จิตใจพลัดลงไปในเรื่องของความเกลียด ก็เลยตั้งอยู่อย่างปกติได้ นั่นน่ะคือความไม่มีทุกข์ นี่มันพูดง่าย เราทำมันยาก ทีนี้ถ้าทำไม่ได้มันก็ต้องเป็นทุกข์สิ ก็จะต้องพยายามที่จะทำให้ได้ และจะศึกษาต่อไปเพื่อทำให้ได้